สวัสดีครับ ผมนายศิวัช พรหมดีราช สาขาการจัดการโลจิสติกส์จะมาละเล่นอ่าลูกบอลชัยชนะนะครับ กติกาเอ่อเกมลูกบอลชัยชนะนะครับ ถ้าอ่าเราจะเปิดเพลงแล้วก็ให้ลูกบอลไปแต่ละคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเพลงจบหรือหยุดที่ใครเอ่อคนนั้นจะแพ้นะครับ ครับเลย
บ่แม่นเด้นี่
มันพื้นที่มันหน่อยเนาะ
อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ มา
เพลง
เปิดเพลงเลย
เป็นหยัง
อ้าวเริ่ม
เออมามาใกล้ๆหน่อยมันได้ยินนี่ขึ้นแห้งแล้วอะเฮ้ย นี่นี่คนแพ้อยู่นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือน
นี่
เหมือนเอาหมวก
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
เป็นเป็น
หมวก
เป็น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 เต้นยังหวะเนี่ย
คนแพ้คนแพ้ ไม่ไม่คนแพ้จะ
คนแพ้ได้รับ
จะออกมาสันทนาการนะครับแต่ถ้าวันวันเล่นจริง ๆ ก็จะมีของรางวัลให้นะครับผม ครับขอบคุณมากครับครับ